เรื่องของปฏิวัติเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้อง นี่ครับคนปฏิวัติ ท่านนายกเนี่ยคนเดียว นายกท่านอนุพงศ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องคุณก็เอาผมไปเกี่ยวข้อง กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ กับผมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ก็ ขอเรียนว่าข้อกล่าวหาของผู้อภิปราย นะครับทั้งในเรื่องนาฬิกาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมไม่สามารถที่จะตอบได้เพราะว่าไม่อาจก้าวล่วง ไปใน เรื่องของปปชเขาได้นะครับเพราะผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของปปชนะครับ ส่วนในเรื่องที่ ผมจะมีเพื่อนดีสักคนนี่ ของคุณคงไม่เคยมีนะครับผม ผมมีมีเพื่อนดีคือคบกันมาตั้งแต่ชั้นประถมนะนะครับเพราะฉะนั้นเราเรามีอะไรก็ลูกสาวเขาก็เหมือนลูกผมนั่นแหละนะครับ ก็แล้วเรื่องของ เรื่องเรื่องของปฏิวัติเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเนี่ยคนเดียว นายกท่านอนุพงศ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องคุณก็เอาผมไปเกี่ยวข้อง เออผมยังไม่รู้เลยจะปฏิวัติเมื่อไหร่ สามปอสามเปอร์อะไรเงี้ย นะพูดไปเรื่อย นะเอาเอาเรื่องจริงเขาว่าดีกว่าครับนะครับ
ได้เลยครับ คุณประวิตรนะ บอกว่าเอาเรื่องจริงมาว่ากันดีกว่า คือคำว่าปฏิวัติก็ผิดแล้วนะคุณรัฐประหารนะคุณล้มล้างอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน คุณเป็นกบฏคุณมีโทษถึงประหารชีวิตพวกคุณใช้ว่าพวกคุณ นะเอาความจริงมาพูดกันดีกว่าผมก็เลยคิดว่าถ้างั้นก็เอาความจริงมาพูดครับ การก่อการรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นนะครับ มีการยึดอำนาจกันตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นะครับ ก็ ร่วมกันนะ เรียกกันเป็นคณะรักษาความสงบแห่งชาติไม่ใช่ประยุทธ์คนเดียวนะภาษาอังกฤษ National Council for Peace and Order นะครับ เอ็น ซี พี โอ เป็นคณะผู้ยึดอำนาจการปกครอง โดยรัฐประหาร นะครับ มีกองทัพไทยนะทุกหมู่เหล่าเลยสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมกัน แล้ว เรื่องนี้มันบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ชายชาติทหารเนี่ยนะ ผมเนี่ยเคยอยากเป็นทหารนะ แต่งชุดทหารนี่จริงๆไม่ได้เคอะเขินนะ แต่สำหรับทหารที่ผ่านมาในประเทศไทยเนี่ยเคารพไม่ลง จะมีก็น้องๆลูกๆน้องๆทั้งหลายที่ไปอยู่ในชายแดนนะที่ภาคใต้บ้าง นะครับ หรือคนฝ่ายปฏิบัติงานที่ไม่ได้มีส่วนมาจุนจ้านทางการเมืองอันนั้นเราเคารพกันได้ ผมเคยอยากเป็นนายทหารนะ ตอนม หกเนี่ยม ห้าเนี่ย ตั้งแต่ม สี่มาเนี่ยคิดฝันอยากจะเป็นทหาร เรียนรอดอเนี่ย เห็นเพื่อนเขาไปตัดชุดไปอะไรเนี่ยโอ้อยากมากอยากมาก เพราะมันเท่ นะสมัยเราเป็น มัธยมเนี่ย นายร้อยแต่งชุดอะไรกลับมาโอ้โหนะผายไหลพึงนะ ไม่ได้รังเกียจอาชีพทหาร แต่ทหารที่มาจุนจ้านการเมืองแล้วเนี่ยนะ นะทำแล้วเนี่ยถึงเวลามาเนี่ยนะ ใจปลาซิวอะ ไม่กล้ารับความจริง ผู้บัญชาผู้บัญชาการคณะรักษาความสงบแห่งชาติเนี่ย มันมีอยู่ในคำสั่งนะเป็นเรื่องเป็นราวมีหลักมีฐานนะ ผมไม่เกี่ยวประยุทธ์นะเกี่ยวแล้วพวกเราก็ดูเป็นเรื่องฮานะฮะ โจรที่มันปล้นอำนาจของประชาชนเนี่ยมันทำผิดกฎหมายแล้วมันลอยตัวอยู่ นะนิรโทษกรรมตัวเอง เสร็จแล้วก็ออกกฎหมายต่างๆมานะเพื่อจะให้ตัวเองนั้นรักษาอำนาจ ขจัดคู่ต่อสู้ทางการเมืองบีบกดคู่ต่อสู้ทางการเมืองแล้วก็อยู่ในอำนาจสืบทอดอำนาจสำเร็จมาแปดปีสร้างหนี้สินเนี่ยมากกว่าคณะบริหารชุดๆใดๆในอดีตที่ผ่านมา คนที่ก่อการวันนั้นนะ ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้านะ ประวิตรเป็นรองหัวหน้า ธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์เป็นรองหัวหน้า ณรงค์พิพัฒยาสะอาดพิพัฒนาใส นี่กองทัพเรือนะเป็นรองหัวหน้า ประจินจันตอง ทัพอากาศรองหัวหน้าอดุลแสงสิงแก้วเป็นรองหัวหน้าคณะคสช.นี่ข้อมูลก่อนวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองคือ นะครับเขาไปตรวจสอบนะเมื่อวันที่เจ็ดเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง วิกิพีเดียเนี่ยนักวิชาการอาจจะดูถูกนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องการบันทึกความเป็นจริงทั่วไปปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ย มันมีที่มาที่ไปที่สามารถจะไล่แกะได้ แม้จะไม่ใช่เอกสารทางวิชาการเนี่ยแต่ผมว่าจุดเริ่มต้นของการค้นความจริงการแหล่งรวบรวมข่าวเนี่ยต้องถือว่ามันน่าแปลกมากที่ว่าทำได้ดีขนาดนี้นะไม่มีความสเปะสปะมีกรอบมีโครงสร้าง นะมี reference นะคือข้ออ้างอิงนะหลักอ้างอิง นะให้ตามเข้าไปดูได้ นะครับ ทั้งหมดเนี่ย นะ คนที่ มีกองกำลังนะครับนี่คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ใช่เฉพาะไอ้หัวเนี่ยนะ นะ เลขานะครับอภิรัชต์คงสมพงษ์ในวันนี้ไปเป็นอะไรเป็นคนดูแลทรัพย์สินเป็นคน นะดูแล เรื่องใกล้ตัวของกษัตริย์ รัชกาลที่สิบ นะครับตำแหน่งในตอนนั้นคือถือกำลังพลเลยนะครับอภิรัชต์คงสมพงษ์เนี่ยกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยก็คือกดหัวประชาชนนะยึดอำนาจไปปุ๊บใครจะขึ้นมาขืนมาขวางไม่ได้นะต้องเจอก่อนมีใครอีกพลโทณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้พลโทธรากรธรรมวินนะวินไม่แน่ใจอ่านยังไงวินทระวินทร พลโทฉลองชัยชัยคำ พรศักดิ์ภูลสวัสดิ์ ชื่อพวกคุณปรากฏนะ จัดมากันเป็นโครงสร้างเมื่อเป็นโครงสร้างก็ต้องเอากันทั้งโครงสร้างนะครับ นะ นี่ผู้บัญชาการมีทุกฝ่ายนะครับ หลังจากยึดอำนาจได้ปุ๊บแล้วเนี่ยนะโจรเนี่ย เวลายึดอำนาจประกาศยึดอำนาจแล้วเนี่ยเอาทรัพย์สินมาแบ่งกันร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ คนเหล่านี้นะที่คุมกระทรวงต่างๆเนี่ย ตรีทศสนแจ้ง ดูด้านเศรษฐกิจ ฉัตรเฉลิมเฉลิมสุขดูแลด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมทหารมาคุมบ้านคุมเมืองทั้งหมด นะครับ นี่ สุชาติหนองบัวนะฝ่ายกิจการพิเศษ คุมยี่สิบหน่วยงานนะ นี่ไม่ธรรมดานะผมไม่ได้ตามนะสุชาติหนองบัวเนี่ยคุมด้านสำนักราชวังราชเลขาธิการอะไรหมดเลยนะเนี่ย คือทหารขึ้นมาเนี่ยไปคุมหมดอะทั้งประเทศอะ ไอ้พวกนี้เนี่ยอันตรายนะครับแม้กระทั่งสถาบันกษัตริย์เองเนี่ยบังเอิญว่าสถาบันกษัตริย์เป็นผู้ผู้แต่งตั้งมันเอง นะรับรู้ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะมันสามารถจะยึดได้ทั้งประเทศนะพี่น้องดูนะประวัติศาสตร์ในลูกหลานดูให้ดีนะครับ ประยุทธ์นี่นะ นี่เอาหน่วยงานต่างๆมาขึ้นตรงนะครับ นี่ คุมทุกหน่วยงาน อภิรัตน์นะเป็นผู้อำนวยการขับเคลื่อนการบริหารแผ่นดินนะ เพราะฉะนั้นอภิรัตน์คงสมพงษ์กับประยุทธ์เนี่ยคือตัวการทำงาน แต่ตัวที่นะ ตัวที่ เป็นหัวโจกนะ ประวิตรเนี่ยนะไม่ได้มีตำแหน่งในกองทัพแล้วนะ แต่เป็นรองนะแล้วเป็นรองจริงๆก็รู้อยู่นะครับแม้กระทั่งในเรื่องการ ตั้ง รัฐบาลหลังการเลือกตั้งเนี่ย ก็ให้ประยุทธ์ออกหน้าแต่แท้จริงแล้วก็คือไอ้ตัวที่ปฏิเสธนั่นแหละว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องท่านนายกทำเองนะเนี่ย วันนี้ก็ไม่รู้ไงละการเมืองนะประยุทธ์เนี่ยในโดนพี่ใหญ่เล่นงานซะแล้วนะครับเนี่ย นะ มันมีรายละเอียดอย่างอื่นบันทึกไว้ในนี้หมดนะครับ แต่ที่ผมอยากจะให้ นะ แม้ว่ามันจะยุบไปแล้วนะพวกนี้เอาโทษคืนหลังหมดเลยนะครับอยากจะให้พี่น้องไปไล่ดูนะ นะอย่างเช่น ประกาศคสช.ฉบับที่สองปีหกหนึ่งเนี่ย แต่งตั้งคสช.นะครับเข้าไปร่วมนะพวกนี้เนี่ยแม้จะมาทีหลังนี่ก็มีส่วนนะครับ อนุพงศ์นะครับอยู่ในนั้นนะ ณัฐอินเจริญนะ พรพิพัฒน์เบญยศรี หรือชัยรุดดิษชัยพฤกษ์ดิษยสรินจักรทิพย์ชัยชินะคือเอารุ่นน้องนี่ขึ้นมานะ ได้ตำแหน่งแต่คนที่ เนี่ย นะมีโทษมีผิดติดร่างแหไปด้วยมีชัยฤชุพันธ์นะเป็นสมาชิกครับ ก็ร่วมก่อการร่วมรับตำแหน่งร่วมดำเนินการพอยึดอำนาจมาได้แล้วปุ๊บเนี่ยมันต้องรักษาอำนาจต้องคุมความสงบเรียบร้อยใช่ไหมฮะ นี่ ไอ้คนที่เคยเป็นอดีตนะครับมันบันทึกไว้หมดครับฉัตรชัยสาริกัลยะก็อยู่ในนั้น ทหารเนี่ยมันสืบพี่สืบน้องมานะมันจะได้ไม่มีใครมานั่งนะมาทำร้ายอีกแล้วที่สำคัญที่ปรึกษาก็ต้องโดนด้วยนะ ที่ปรึกษาแปลว่าต้องรู้กันแล้วนะมองตารู้ใจรับรู้กันนะเห็นด้วย สมคิดจาตุศรีพิทักษ์วิษณุเครืองามอำนวยปฏิเส อิทธิอิทธพรสุภวงศ์ นพดลอินทปัญญา แล้วคนที่เป็นประธานคือประวิตรวงษ์สุวรรณ ประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นที่ปรึกษานะตัวดีนะไอ้ที่ปรึกษานี่จริงก็คือพูด นะผู้ที่คิดการผู้ที่วางแผนผู้ที่เป็นใหญ่นั่นแหละอนุพงษ์เผ่าจินดา ปฏิเสธกันแบบนะชายชาติทหารนะหรืออดีตชายชาติทหารเนี่ยนะพอมาเล่นการเมืองปุ๊บเนี่ยปฏิเสธหน้าด้านๆออกอากาศนะ นะ นี่แต่ละคนตัวละครที่มันอยู่ในนี้นะ ใครก็ตามที่มาเกี่ยวข้องเนี่ยบันบันทึกไว้หมดนะคุณลบไม่ได้ นะครับเมื่อประชาชนชนะ นะครับอำนาจพ้นจากมือคนเหล่านี้แล้วเนี่ย การคิดนะ พิจารณาคดีตัดสินโทษเนี่ย นะ ความผิดสำเร็จไปแล้ว หลักฐานมีชัดเจนนะ คุณประยุทธ์คุณประคุณประวิตรจะพูดยังไงก็แล้วแต่นะความเป็นจริงก็คือว่าหลักฐานมันมีอยู่ สิ่งเดียวที่จะรอดได้ก็คือหนึ่งตายไปก่อนนะก่อนที่มีการพิจารณาคดี สองก็คือประชาชนอ่อนแอเกินไปขบวนประชาชนไม่สามารถที่จะยืนหยัดเพื่อไปแก้ไขหลักการว่าเองรัฐประหารเองทำผิดเองต้องถูกพิจารณาโทษมันผิด ยกโทษตัวเองต่อให้มีลายเซ็นกษัตริย์ยังไงกษัตริย์ไม่เกี่ยวข้องด้วยก็แปลว่าเองนั่นแหละ รับสนองพระบรมราชโองการทำผิดเองยกโทษให้ตัวเองจะมาร่างกฎหมายโดยภายหลังนี่มันก็ไม่ชอบมาพากล ถ้าศาลที่เป็นกลางตัดสินยังไงก็ต้องโดน ถ้าไม่ตายก่อนหรือประชาชนอ่อนแอเกินไปที่ทำให้เกิดกระบวนการกระบวนการยุติธรรมพิจารณาโทษย้อนหลังตามที่ผมพูดเนี่ยก็หนีไม่พ้นนะเพราะมันผิดจริง แล้วนิรโทษกรรมตัวเอง จะเล่นแง่แปรเล่นแร่แปรแปรธาตุไปเท่าไหร่กี่ตลบก็แล้วแต่เนี่ย คุณก็ได้ทำผิดยึดอำนาจผิดกฎหมายกฎหมายสูงสุดด้วยรัฐธรรมนูญด้วย ล้มล้างรัฐธรรมนูญ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยใครก็ได้ล้มล้างรัฐธรรมนูญเสร็จยกโทษตัวเองเสร็จปุ๊บตอนมีอำนาจแล้วก็ไม่ต้องรับโทษจะเอาอย่างนั้นเหรอประเทศไทยไม่ครับ จริงๆการรัฐประหารทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยใครที่ยังมีชีวิตอยู่จับมาพิจารณาโทษทั้งหมด แต่ทั้งหมดที่ผมว่าเนี่ยฝันเปียกฝันแห้งเท่านั้น ถ้าประชาชนไม่เข้ามาคุมสภาพไม่เข้ามาถืออำนาจไม่ใหญ่พอไม่เต็มแผ่นดินไม่มีการจัดการ นะครับพี่น้องเอาไปพิจารณานะครับแต่ที่แน่คือความจริงที่ ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ถามถึงได้บอกว่าต้องเอาความจริงมาพูด ผมเอาความจริงมาวางไว้แล้วครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ